ความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลวตลอดไป สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังใจทุกวัน ช่องเล็กๆนะคะที่อยากเป็นพลังใจนะคะให้คุณทุกวัน หัวข้อวันนี้นะคะคือ ความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลวตลอดไป ในชีวิตนะคะไม่มีใครที่ไม่เคยล้ม ไม่มีใครนะคะที่เดินทางสู่ความสำเร็จได้โดยไม่เคยพลาด ความล้มเหลวจึงไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราเรียนรู้ เติบโตและแข็งแรงขึ้น หลายครั้งนะคะที่เรารู้สึกผิดหวัง เพราะผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่คาด เราทุ่มเทลงแรงใส่ใจทุกขั้นตอน แต่สุดท้ายนะคะก็ยังไม่สำเร็จ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจตัวเองว่าไม่เก่งพอ หรือไม่เหมาะกับสิ่งนั้น เพราะความจริงก็คือทุกความพยายามจะไม่มีวันสูญเปล่า แม้มันนะคะยังไม่ออกดอกในวันนี้ แต่มันนะคะได้ปลูกเมล็ดของความแข็งแกร่งในใจคุณไว้แล้ว ทุกคนที่ประสบความสำเร็จล้วนเคยผิดพลาด ล้มแล้วลุก ล้มแล้วเรียนรู้ ล้มแล้วเปลี่ยนมุมมอง สิ่งสำคัญก็คืออย่าหยุด เพราะตราบใดที่คุณยังเดินต่อคุณยังไม่แพ้ จำไว้นะ ความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลวตลอดไป มันอาจเป็นเพียงแค่บทเรียนที่พาคุณไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง อย่ากลัวการล้ม กลัวแค่เพียงว่าจะไม่กล้าลุกขึ้นอีก หากคุณพร้อมแล้ว ให้วันนี้เป็นวันที่คุณเริ่มต้นใหม่ ด้วยหัวใจที่ไม่กลัวอีกต่อไป ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพลังใจทุกวัน เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า อย่าลืมนะคะว่าคุณมีพลังในการเปลี่ยนชีวิตตัวเองเสมอ